อีเวนต์นี้นะครับผมเหมือนกันเลยนะครับผมหน้าตาของเอกสารหน้าตาของตัว field ของตัว field กับช่องต่างๆให้กรอกก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับผมแต่ก็อาจจะแตกต่างกันไปเพราะเนื่องจากแต่ละระบบก็มีข้อมูล require ที่ไม่ตรงกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมเริ่มแรกก็จะเป็นตัวประเภทสถานีบริการนะครับผมซึ่งเราก็จะมีสถานีบริการแบบต่างๆให้เลือกได้นะครับ เราสามารถเลือกได้เราสามารถ <coughs> ถ้าเกิดมีตัวไหนเราสามารถหาได้จากการ search keyword เช่นกันนะครับผม ตัวนี้นะครับผมพิมพ์ก็พองลมสถานีแพชูชีพชนิดพองลมก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ จากเดิมนะครับผมใส่เป็นว่าเป็นประเภทนิติบุคคลประเภทกรณีประเภทนิติบุคคลเป็นบุคคลไทยนะครับผมเป็นไทย ข้อมูลเข้าไปเพื่อดึงข้อมูลมานะครับผม กรอกข้อมูลช่องที่เป็น require ให้ครบถ้วนนะครับผมทีนี้ส่วนที่มีการเพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องเกี่ยวกับเพิ่มข้อมูล maker นะครับผม ตัวข้อมูล maker เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเป็น mock ไปให้นะครับเพื่อจะได้ดูว่ามีการโชว์เอกสารขึ้นตามที่ได้มี request มานะครับ จากรายการนะครับ ถ้าเกิดกรณีต้องการเพิ่มก็สามารถเพิ่มบวกได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดจะลดจำนวนก็คลิกตรงปุ่มลบตรงนี้นะครับ นะครับผมต่อไปก็คล้ายๆกับตัวอุปกรณ์เรือนะครับผมก็จะเป็นการตัวแนบเอกสารเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ
โอ้โหดูไว้สารถามวัน
ขออนุญาตครับ
ครับผมเชิญครับ
ตรงเนี้ยเนี่ยเมื่อกี้คุยกันแล้วอยากให้เพิ่มสมมุติอันนี้ธุรการเป็นคนกรอก walk in ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผม
ตรงเนี้ยครับสมมุติล่างสุดเลยก่อนที่จะกดผ่านไปเนี่ยครับ อยากให้เพิ่มช่องช่องหนึ่งที่เขียนว่าประชาชนผู้มายื่นคำร้องได้ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วแล้วเราต้องติ๊กถูกว่าถูกต้องเท่าก่อนถึงจะผ่านไปได้อะครับ
ก็คืออยากให้มี consent เหมือนกับเวลาที่ประชาชนเขามา e-service ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่ะ
ได้ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผม โอเคครับตอนนี้เราอัปโหลดทั้งหมดครบแล้วนะครับเราก็จะเดินตาม field ที่กำหนดเราก็จะดำเนินการไปยังขั้นต่อไปนะครับผม กรอกข้อมูลผู้ที่เข้ามายื่นคำร้องนะครับ ผมว่าเป็นใครนะครับเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของทางผอ.นะครับผม ตัว flow ของส่วนของสถานีบริการกับอุปกรณ์ประจำเรือก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับผมการ run flow ตั้งแต่ตัวธุรการไปยังตัวผอ.ไปยังหัวหน้ากลุ่มหรือเจ้าพนักงานตรวจเรือการไหลของ flow ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมจะแตกต่างกันในส่วนของ field ที่มีการกรอกข้อมูลบางส่วน แล้วก็ตัวหน้าตาของเอกสารที่ออกในตอนจบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ user ของทางหัวหน้านะครับผมเราจะล็อกอินของพี่บุรีต่อนะครับ ตัวเลขคำร้องโชว์ขึ้นมาอยู่ตัวบนสุดนะครับผม maker ต่างๆที่ขึ้นโชว์นะครับเอกสารข้อมูลก็จะมีโชว์ขึ้นมาให้ดูได้นะครับ วิศวกรตอนนี้ก็จะ มอบหมายให้ทางพี่เดชานะครับผมตาม request ก็เดี๋ยวยังไงจะเพิ่มดำเนินการเพิ่มเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการนัดหมายนะครับผมว่าจะเลือกเป็นนัดหมายอะไรยังไงนะครับ เป็นวันไหนเวลาไหนนะครับผมจะเลือกเป็นวันหรือเวลาก็ได้ นี่ก็จะเป็นส่วนการ <coughs> ตรวจสอบนะครับผม ตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในกรณีหากมี อย่างการตีกลับแก้ไข เดี๋ยวแล้วงั้นเราจะลองตีกลับแก้ไขแบบเมื่อกี้ดูนะครับผมสำหรับตัวสถานีบริการเพื่อจะได้เห็นภาพขึ้นด้วยนะครับผมเพราะเมื่อกี้เราโชว์แค่ของตัวมาตรฐานอุปกรณ์ไปนะครับ คลิกมาเป็นไม่ผ่านนะครับผมทีนี้เราก็จะส่งกลับแก้ไขไปยังตัว user ของทางธุรการนะครับ นี่สามารถดูคอมเมนต์ได้นะครับผมว่าจะให้มีปรับแก้ไขอะไรบ้างอย่างตัวนี้ ในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นเราก็ประเมินให้ผ่านไปนะครับผมแต่จะมีส่วนของ Maker ที่อาจมีการผิดนะครับผมซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเพิ่มนิดนึงนะครับผมสำหรับข้อมูลการเพิ่มข้อมูล Maker ในตัวข้อมูลที่เราเพิ่มได้ที่เราได้เพิ่มไปแล้วเนี่ย เราสามารถจะแก้ไข หรือลบได้เช่นกันนะครับผมหากเราต้องการแก้ไขนะครับผมก็คลิกตรงตัวที่เป็นไอคอนรูปปากกาอย่างนี้นะครับผมตัวข้อมูลที่เราโชว์ที่เราได้กรอกไว้ก็จะขึ้นเป็นค่า default ไว้ เราอาจจะต้องการพิมพ์แก้ไขใหม่ นะครับผม หรือจะพิมพ์เพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับ
ตัวการแก้ไขเพิ่มเติมนิดนึงก็คือตั้งให้เพิ่มว่าจะสามารถแก้ไขได้โดยทั้งทางธุรการแล้วก็ทางเจ้าพนักงานตรวจเรือที่ได้รับมอบหมายนะคะสองท่านได้ทั้งคู่เลยค่ะ
นอกจากตัวแต่ถ้าเกิดมีตัวข้อมูลไหนที่ กรอกมาผิดแต่แรกหรือไม่ต้องการใช้แล้วก็คลิกเป็นตัวไอคอนตรงถังขยะที่มันก็จะหายไปนะครับผม กดนะครับเราดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะรันไปยัง status ถัดไปนะครับผมก็คือการตีกลับแก้ไขก็จะถูกส่งไปยัง เจ้าพนักงานตรวจเรืออีกครั้งนึงนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวข้อมูล Maker ที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่ก็จะมีการอัปเดตตามที่เราได้ตีกลับแก้ไขเป็นไปนะครับ แล้วก็บันทึกผลการตรวจให้เป็นผ่านนะครับผม เห็นผลการตรวจตรงนี้ให้เป็นผ่านนะครับ งั้นดำเนินการไปยังขั้นต่อไปเลยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนของการ preview เอกสารแล้วนะครับผมว่าเอกสารจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมโดยส่วนนี้นะครับสิ่งที่จะมีเพิ่มเข้ามาครับผมคือตัวรายละเอียดบนเอกสารก็คือจะเป็นตัวสถานีบริการทดสอบแพชูชีพชนิดพองลมที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่นะครับผมมีทั้งตัวภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผมเพื่อรองรับสำหรับเอกสารทั้งสองแบบนะครับเนื่องจากตัวใบสำคัญรับรองสถานีบริการของเราเนี่ยจะมีทั้งรูปแบบภาษาไทยและอังกฤษนะครับ ตรวจสอบข้อมูลทุกครั้งก่อนนะครับผมว่าถูกต้องแล้วหรือไม่ก่อนที่จะเริ่ม preview เอกสารนะครับผมซึ่งเอกสารที่ เจนออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือเป็นข้อมูลที่เราได้ทำการกรอกไว้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวชนิดของตัวสถานีบริการชื่อบริษัทนะครับผมออกให้ณวันที่เท่าไหร่ใช้ได้ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เรากรอกไว้ขึ้นโชว์บนเอกสารนะครับ
หน้าสองด้วยค่ะพี่ว่ามีสอง
อ๋อโทษครับ
มีหน้าต่อ
ครับผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมตกหล่นไปก็คือในส่วนของตัวข้อมูลที่เป็น maker แล้วก็ type maker ที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่ก็จะมีการโชว์อย่างนี้ขึ้นมานะครับผม เติมอะไรไหม นี่นะครับทั้งตัว maker ตัว type ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ให้นะครับ ต่อไปเอกสารภาษาอังกฤษนะครับผมก็จะเหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
เอาถามก็ได้เลยผมก็ถาม
ข้อ ครับผมเชิญครับ
ครับขออนุญาตครับ
ครับ
ครับ ครั้งก่อนที่เคยคุยไปครับในเรื่องของการทำไอ้ตัวบันทึกข้อความกับ checklist อะครับ ที่ว่าเวลาเราตรวจเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะให้มันมี generate ออกมาได้ด้วยอันเนี้ยได้ทำไปหรือเปล่าครับ
บันทึกข้อความกับ checklist บันทึกข้อความกับ checklist เดี๋ยวนะ ว่าหนูน่าจะตกหล่นไปนิดนึงค่ะแต่ว่าพี่ๆมีส่งตัว format มาให้แล้วใช่ไหมคะ
มันเคยส่ง
เดี๋ยว อ่า น้องเอิร์ธเดี๋ยวพี่เดย์เขาส่งให้ใหม่โอเคไหม
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะขอโทษด้วยค่ะพี่เดี๋ยวหนูเพิ่มเติมให้ค่ะตัวนี้
โอ้ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวตอนนั้นน้องเอิร์ธคุยกับพี่เดย์อยู่นะถูกไหม
น่าจะใช่ค่ะ
จำได้ปะ
อืม
บันทึกข้อความกับ
ใช่
checklist พอดีอาจจะหลายอย่างเกินไปหนูสับสนต้องขออภัยด้วยค่ะ
ใช่ เออเคยคุยกันว่าเคยได้ยิน
โอเค
เดี๋ยวเพิ่มเติมให้ค่ะก็จะออกในขั้นตอน ตอนที่เป็น ดำเนินการออกเอกสารเหมือนกันเลยนะคะพี่แล้วก็ให้มี preview ในแต่ละ step เหมือนกันแบบนี้โอเคไหมคะ
อืม ใช่ครับใช่ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ บันทึกข้อความกับ
ในส่วนของเดี๋ยวผมขอสอบถามเพิ่มเติมนะครับผมตอนนี้เรามีตัวเอกสารที่เป็น หนังสือรับรองแล้วก็ตัวตาราง maker ตัว checklist ที่พี่แจ้งมาเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือให้เป็นขั้นกลางระหว่างสองตัวเป็นต่อท้ายใช่ไหมครับ
เพิ่ม ไม่ใช่ เพิ่มอีกฉบับเพิ่มแยกอีกไฟล์
อ๋อเพิ่มอีกฉบับหนึ่งเลยนะครับโอเค
ใช่
ดังนั้นเมื่อหลังจากถ้าเกิดเรามีการเพิ่มเราก็จะมีตัวปุ่ม gen เอกสารเพิ่มขึ้นมาให้อีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวทางบริษัทจะดำเนินการต่อให้นะครับ โอเคทีนี้ในส่วนของเอกสารที่เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ตามนี้นะครับผมที่เราได้ขึ้นโชว์ไว้ข้อมูลก็จะขึ้นตรงตามกับที่เรากรอกไว้นะครับ ผม นี่จะเป็นแค่ตัว preview ก่อนนะครับเหมือนเดิมถ้าเกิดเป็นตัว final แล้วก็เดี๋ยวพวกลายเซ็นแล้วก็ digital signature ก็จะขึ้นตามมานะครับ ตอนนี้เสร็จในส่วนของเจ้าพนักงานตรวจเรือแล้วต่อไปก็จะเข้าไปที่ ฝั่งของหัวหน้ากลุ่มต่อนะครับผม นะครับผมหัวหน้ากลุ่มตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและสามารถตีกลับแก้ไขอีกครั้งหนึ่งได้นะครับผมก่อนที่จะนำไปสู่ขั้นตอนของการออกเอกสารตัวจริงนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะดำเนินการให้เป็นผ่านก่อนเลยนะครับผม ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็เหมือนกับ flow ของตัวอุปกรณ์เรือนะครับผมก็จะเป็นการออกใบสั่งนะครับ เราจะกลับไปที่ user ของทางธุรการนะครับผมให้ออกใบสั่งต่อ นิติบุคคลหรือส่วนบุคคลก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวรหัสรายได้นะครับผมนอกจากการพิมพ์เป็น keyword เราสามารถพิมพ์เป็นตัวรหัสได้นะครับผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ อันนี้ครับผมสามารถ เพราะว่าตัวรหัสรายได้ของเราก็จะมีแนบระหว่างตัวที่เป็น meaning ของมัน แล้วก็เป็นตัวรหัสของมันนะครับ จะ search จากตัว เป็นตัวอักษรหรือว่าเป็นตัวเลขก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เป็นค่าธรรมเนียมนะครับผม เป็นการออกใบสั่งต่อนะครับ ใบสั่งก็จะออกมาเป็นหน้าตาตามอ้างอิงตามข้อมูลที่เราได้กรอกเข้าไปนะครับผม จากนั้นก็ไปยังขั้นตอนให้อีก user ที่เกี่ยวที่เป็นของทางการเงินนะครับ หรือมีสิทธิ์ที่จะเข้าได้ทางส่วนสิทธิ์ที่จะเข้าได้ทางการเงินนะครับ ซึ่งย้ำนะครับผมว่า user ที่ออกใบสั่งจะเป็นผู้ไปออกใบเสร็จไม่ได้นะครับผมต้องเป็นคนละคนนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับผมเพิ่มช่องทางชำระการเงินก่อนนะครับผมให้มั่นใจว่ามีเงินเข้าแล้วนะครับ ไม่งั้นจะบันทึกใบเสร็จไม่ได้ เมื่อบันทึกใบเสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะเข้าไปในส่วนของทางผอ.นะครับผมเพื่อให้ผอ.อนุมัติต่อนะครับ นะครับผอ.ตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะดำเนินการออกเอกสาร ปุ่มการพรีวิวเอกสารก็จะได้เอกสารที่มีหน้าตาเหมือนกับที่เราเจนเมื่อสักครู่เลยนะครับ ดำเนินการไปยังขั้นต่อไปนะครับผม ถ้าว่าให้เอกสารส่งถึงมือผู้เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นส่วนของ ทางฝั่งกลับไปที่ธุรการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขคำร้องของที่ทางผอ.ส่งมาก็จะขึ้นเป็นอันแรกนะครับผม กดพิมพ์ใบเอกสารรับรองนะครับผมเพื่อดูเอกสารตัวจริงนะครับ อันนี้นะครับผมเอกสารตัวจริงก็จะขึ้นแล้วนะครับผมลายคาดนะตัวลาย preview ก็จะหายไปนะครับ พร้อมกับขึ้นตัวหนังสือรับรองเลขที่นะครับผมเพื่อเราจะนำไปรันในอีเวนต์การต่ออายุตัวถัดไปนะครับ ตัว QR กับตัว Digital Signature ก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับผม กันนะครับกับตัวภาษาอังกฤษ พอเอกสารตัวจริงครบเสร็จก็ติ๊กตรง list ได้ตรงดอกดาวตัวนี้นะครับผมว่าได้ดำเนินการส่งมอบเอกสารให้ประชาชนไปแล้ว ซึ่งจะสามารถทำให้ดำเนินการไปขั้นต่อไปได้ก็คือสิ้นสุดนะครับผมทีนี้ตัวขั้นตอนของเราส่วนสุดท้ายก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็จะสามารถที่จะมาดาวน์โหลดเอกสารตัวนี้ได้นะครับผมเมื่อกี้เลยเอกสารที่โหลดก็จะมีหน้าตาแบบเมื่อสักครู่เลยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นส่วนของการจบ flow ของตัว สถานีบริการกรณีสถานีบริการออกใหม่นะครับผม